วันนี้เมนูผัดบวบจ้า เตาะไข่จ้า เตาะไข่ใส่จ้า โอ้โห ลงบนเปลือกเลยพี่น้อง คนจ้ะ บวบกะสิประมาณนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผัดมาเลย แซ่บๆ ปรุงรสนิดหน่อยจ้า ใส่น้ำมันหอยนะคะ จากนั้นบวบเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ เราก็จะใส่ใบโหระพาไปนิดหน่อย ให้มันหอมกรุ่นนะคะเพื่อนๆ นี่แบบฉบับยายบุ๋มเลยจ้า ว้าว ผัดบวบจ้า เมนูวันนี้ เสร็จแล้วก็จะตัก เสิร์ฟจ้า หอมกรุ่นเลย โอ้ ผัดบวบวันนี้ เมนูแซ่บๆด้วยจ้า อ่า กินได้แล้ว ดูซิ ดูหน้าดูตาสิ ว้าว <laughs>